ครึ่งไทยฝรั่งเศสอายุ สิบห้า ปีค่ะ หายออกจากออกจากบ้านไปประมาณ หนึ่ง สัปดาห์แล้วนะคะ หลังจากที่ออกไปเที่ยวตลาดนัดแถวบ้านกับเพื่อน ตอนนี้ตำรวจได้เบาะแสเบื้องต้นแล้วนะคะ โดยบอกว่าน่าจะเดินทางออกไปกับชายที่คบกันอยู่ หนึ่ง ปีค่ะ กลายเป็นข่าวที่ได้รับความสนใจในโลกโซเชียลนะคะ หลังจากมีการโพสต์ข้อความประกาศตามหานางสาวกนกวรรณเบลูนัส หรือว่าน้องยิ้ม ลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอายุ สิบห้า ปีค่ะ หายออกไปจากบ้านในตำบลทับเที่ยง อำเภอเมืองตรังตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมา นางโลมาเบลูนัส แม่ของน้องยิ้มเล่าว่าช่วงค่ำของวันเกิดเหตุค่ะ ลูกสาวขออนุญาตไปเที่ยวตลาดนัดใกล้บ้าน โดยมีเพื่อนสนิทสองคน ซึ่งอยู่บ้านใกล้เคียงไปรับ ช่วงเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีได้โทรศัพท์หาลูกสาวเพื่อสอบถามว่าอยู่ที่ไหนค่ะ ลูกสาวก็รับสายแต่บอกว่าขอเลื่อนเวลากลับบ้านช้ากว่าปกติ พอผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมง ได้โทรศัพท์ติดต่อลูกสาวอีกครั้ง แต่ว่าครั้งนี้ไม่มีคนรับสายแล้วนะคะ จึงเข้าแจ้งความกับตำรวจภูธรเมืองตรังเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม และจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถติดต่อได้ค่ะ เบื้องต้นไม่คิดว่าลูกสาวจะหนีออกจากบ้านเพราะว่าเป็นเด็กดีไม่เที่ยวเตร่ประกอบกับของใช้จำเป็นนะคะ ยังคงอยู่ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือและเครื่องสำอางค่ะ พันตำรวจโทประเสริฐสงแสงรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตรังกล่าวว่า จากการตรวจสอบข้อมูลพบเด็กสาวหายไปกับนายสมรักเทียนยี่ ชาวจังหวัดสตูลเพื่อนชายที่คบหากันมากว่าหนึ่งปีขณะที่ตำรวจได้เดินทางไปยังพื้นที่ใกล้เคียงแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะว่ากลัวเด็กจะหลบหนีไปอีก เบื้องต้นได้ออกหมายจับนายสมรักข้อหาพรากผู้เยาว์อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี แต่ยังไม่เกิน สิบแปด ปี คาดว่าจะตามตัวมาดำเนินคดีได้เร็วๆนี้ค่ะ